สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมครับ Poonzazatv นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cardfight Vanguard Area Online กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เออ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เล่นเจเนครับ เราเจอคาเงหรือเปล่า คาเงไหม คาเงนะครับ หัวก้อยออกก้อยนะครับ Stand and Draw นะครับ ไลท์ครับผมจั่วหนึ่ง Soul Charge Soul Charge Soul Charge อื้อหือ Soul Charge ที่สวยงามมากนะครับ อยากจะร้องไห้ <laughs> ร้องไห้จริงๆเนี่ย แต่น่าอยู่เนาะ
หัวเราะ
อืม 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 เอ๊ะ ไม่ตีด้วย ไอ้พวกนี้มันรู้แผน <laughs> ไรอะ แล้วก็ตีเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรอะ
เออกูน่าเหี้ยเกินไปว่ะ
รู้แผนเนาะ รู้แผนก็ตีโง่ๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนี้เขารู้ว่าเกรดสองมีบาสเล่นนะ
เออเดี๋ยวกูตั้งให้ด้วยเดี๋ยวกูตั้งเป็น public ให้
แย่แล้วฮะ เจ้าใบนี้เพิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถ้าขึ้นตามเมื่อกี้นี่ผมยัดเปิดห้า เปิดเจ็ด
ตั้งแล้วเสีย
เอาวาเคียออนล่างสองขึ้นมือ โอ้เล่นยากเงี้ย ไม่ให้บาสกูเลยนะครับ โอ้โห เพิ่งมา แต่ก็ดี ไม่ให้บาสแต่ผมก็ได้
กูว่าคนความรู้เรื่องนี้
อ๋อ เย็นยากอะ
เขาจะมาว่ามันก็
บอสหนึ่ง
กูตั้งเป็นไทย
บอสสอง
เอ้ย
ถ้าผมจะเล่นวอลคริออนตัวนี้ผมต้องเปิดตัวนี้ให้เจอ
กูเขินตัวของกูมาก
ถ้าคิดว่าปิดได้ ต้องเปิดให้เจอ ต้องเปิดให้เจอสองใบ สวย
กูว่าใช่
สาม สี่ห้า หก เจ็ด โอเค มาเลย มาให้หมด มาให้หมด ไอ้พวกมึง พวกมึงนี่เยอะไปละ เฮ้ย เดี๋ยว ผมลืมเอาเข้าโซ เดี๋ยว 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 ผมลืมเอาการ์ดเข้าโซด้วย การ์ดเข้าโซก็เป็นไอเนี่ย ไม่ใช่ละ ลืม ได้ อิมเมจิกิฟ ฟอสสอง
ว่า
ฟอสหนึ่ง อีกใบหนึ่งครับผม แล้วก็คอร์สึโซบาสสองเนาะ ได้ เดี๋ยว soul blast เกรดหนึ่งทำไมเนี่ย soul blast เกรดศูนย์ครับ soul blast สองได้ force เพิ่มอีกหนึ่งนะ force เพิ่มหนึ่งที่ vanguard เลย โอเค จากนั้นนะฮะ ข้อวอลคิออนอีกใบ เทค vanguard soul blast เกรดผลรวมเท่ากับห้าตัวนี้เกรดผล ตัวนี้มันเกรดสี่นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ใน soul มันเกรดสี่อันนี้มันเกรดหนึ่งเป็นห้า ได้ Astral Plane เนาะ
ของข้าแล้วมีคนจริงเหรอหรือเขาส่ง
โอเค จากนั้นเรา call วาเคริออน skill วาเคริออน เปิดการ์ดห้าใบบนสุดจากกอง เอาการ์ดหนึ่งใบลง drop zone อ่ะ หนึ่งใบเว้ย เยอะไปเพื่อน <laughs> ลืม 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 โอเค สอง drive นะครับ battle เลยแล้วกัน ตีเลย ว้าว Uranus Uranus จำดิ พี จี เลยเหรอ Twin Drive Second Check โอ้ รู้สึกพลาด อย่างยิ่งยวด รู้สึกพลาดมากๆ
พูดไป
เจ็ดหมื่นโจมตี Twin Drive อือหือ เกรดสาม อือหือ มันเกลือจังวะ
แล้ว
<laughs> มันเกลือจังวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ อย่างนี้ไม่ใช่ละ skill vanguard ลุกครับ อ่ะ แล้วก็ตีอีกทีครับ เจ็ดหมื่น ไม่ใช่ละฮะ อย่างนี้มันไม่ใช่ละ vanguard skill นี่ไง ลุกนี่ไง ได้ลบห้าครับ ฮัลโหล โอเค จบ turn <laughs> โอเคออนกลับ นี่แอสโซเพนหาย <laughs> โคตรเกลือเลย ทำไมมันเกลืออย่างนี้เนี่ยนิดหนึ่งนะ กำลังช็อก ขอช็อกก่อน ขอช็อกหน่อยนะครับ ช็อกสักพัก สักพักหนึ่งนะครับ ช็อกมากเมื่อกี้ ช็อกสุด
นี่บอก
ๆ ไม่ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเราก็ยังมี พี จี อยู่ อย่างไม่นี้นะครับ skill มันบอกว่าเมื่อลงช่องนะครับ ทิ้งการ์ด Astral Poyot หรือ Astral Deity นะครับ จากมือเพื่อการโจมตีนั้น unit นั้นจะไม่ถูกฮิตนะครับ เท่ากับว่าคล้ายๆ พี จี เลยประมาณ
ใช่แล้ว
Oh my gosh the end the end the end
เสียง
<laughs> my gosh โอเค
อะไร
โอเค ไม่มีอะไร เปิดมาง่ายๆเรียบๆ เปิดมาง่ายๆก็สองไป คือผมไม่ออกคุณก็ต้องไม่ออก
อะไร
<laughs> เมื่อกี้ออกคีย์ใบแรก หัวใจแทบวายนะครับ <laughs> หัวใจหายเลย ตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม น่ากลัวชิบหาย ก็ว่าโซบราโซเพียสแตน
ค่ะ
ยังไงดี ปล่อยหรือการ์ด การหรือปล่อย โนการ์ดละกัน กูไม่มีบาส กูมีบาสเล่น มึงเอาบาสกูไปหมดเลยครับ ฮิว โอเค trigger ออกสองใบเลยอะ ไม่โหดไง Uranus แล้วก็วาลคิริออน มึงเหลือกี่ใบเหรอเนี่ยวาลคิริออนเนี่ย
ไม่รู้อะ
<laughs> เหลือกี่ใบนะ
ไม่รู้
โอ้โห โอเวอร์ลอด โอ้โห โอเวอร์ลอด โอเวอร์ลอด สครอส สครอส แล้วก็เดอะครอส ทำไมมันเยอะงี้วะ เยอะไปไหม โอเค ทิ้งสาม เพื่อ สแตนแมน
อ๋อ
เพื่อ สแตนแมน เพื่อ สแตนแมน สกิล ฮัสตง ทิ้ง ทิ้งไปเลย
ใส่
ไม่เอา ไม่เอาละ ไม่เอาละ <laughs> เยอะเกิน เยอะแบบเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากมาก โอเค stand and draw โอ้ ไม่ดีเลย <laughs> จะบอกว่าดีใช่ไหม ไม่ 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 คุณคิดผิด Vanguard ก็ทำได้เลยเนาะ Vanguard คว่ำ เอ้ย คว่ำอะไรแล้ว Soul Blast สองนะฮะ โอเค ก็ได้ Astral Plane ยังไงล่ะ โอเค Astral Revenge โอเค จากนั้นผมก็ คอเลยดีไหมวะ คอเลยแล้วกัน ไม่เอาอะ โชว์ก่อน เอาจริงก็ไม่อยากทำงี้นะ แต่ว่า วาคิรอนมันเหลือน้อยแล้ว <laughs> ขออยู่มัน ขอ ขอเอามาเก็บไว้เป็นที่ระทึกใจนะครับ
อืม
โอเค แล้วได้ force เพิ่มหนึ่งด้วย force marker เพิ่มขึ้นหนึ่ง แล้วก็คอไป คว่ำ คว่ำด้วยนะ เอ้าผมจะโชว์ทำไมวะ อ๋อ เออ ไม่ต้องโชว์ก็ได้นี่หว่า ไอ้บ้า ไอ้บ้า อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ที่เหลือกลับ ที่เหลือกลับ อ่า มีสมาธิสติและปัญญานะครับ อ่าฮะ สาม drive นะครับ <laughs> สาม drive ด้วย นะครับ สลับที่เตรียมตัวตีได้นะครับ battle battle ห้าหมื่นสามพัน เบาเบา จิ๊บจิ๊บ ขอหนักหนักนะครับ อุ้ย กาดสด <laughs> ห้าหมื่นสาม หกหมื่นแปด หกหมื่นแปด สอง ทวินไรท์ ผมไม่วัดหรอกครับ ผมไม่วัดอยู่แล้ว คลิทู เซคันเช็คครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ยังไงนะ ยังไงนี่ ยังไงนี่ สองคีอย่างนี้ <laughs> สองคีอย่างนี้ โอ้โห เอาไซส์ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเลย เจ็ดหมื่น สามครีเข้า สามไดรยังมีได้อีกนะครับ โอ้โห คีทูวาว สี่ครีครับผม เทคเคิลเช็ค โอ้โห เตอร์เช็คครับ โอ้โห ห้าครีงามงาม สาม สี่ สี่นี่หว่า อันนี้เพิ่งสี่ สาม สี่ ห้า จีจี ทุกท่านอาจจะงงนะครับ ทำไมผมเช็คโม้ขนาดนี้นะครับ ผมใส่คีย์สิบสองนะ เห็นคีย์ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใส่ดอเลยนะครับ มือถึงน้อยเงี้ย เออ แต่ก็ห้าคีย์นะครับ ห้าคีย์แบบเบาๆ เบาแบบเบาหวิวเลย เบาหวิวเลย ตัวเบา เบา เบาเลยครับผม โดนทีนี่เจ็ดแดมนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอเลยนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณสำหรับเกมที่ถูกสร้างมา ขอบคุณที่ได้เล่นมันครับ บ๊ายบาย